ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก อื่นจะดำเนินการอย่างไรให้มีการแข่งขันอย่างเป็นธรรมและโปร่งใสต่อไปของเก่ายังไม่เดินเครื่องเลยจะซื้อใหม่อีกถูกต้องครับ ของเก่าไม่ต้องเดินเครื่องแต่ได้รับเงินแม่งจะซื้อใหม่อีกแล้ว พีรพันธ์ย้ำจุดชัดจะต้องเปิดประมูล สามพันหกร้อย เมกะวัตต์มันจะเอาให้ได้อะ พีรพันธ์ได้ตอบคำถามว่าในส่วนของ สามพันหกร้อย เมกะวัตต์จะต้องมีการเปิดประมูลอย่างถูกต้องซึ่งตนได้สั่งการให้มีการแก้ไขอยู่ในระหว่างการกำหนดการประชุมส่วน ห้าพันสองร้อย เมกะวัตต์ในส่วนที่เหลือตนไปหารือกับกกพให้หาช่องทางการดำเนินการแต่ก็ได้รับคำตอบมาคือทางกกพกลัวจะเกิดข้อผิดพลาดทางกฎหมายแต่ตนก็ได้ท้วงติงไปแล้วถ้าณัฐพงษ์มีข้อเสนออีกทำตรงไหนอยากได้บ้างก็ขอให้กรุณาแจ้งมาด้วย คำถามคือตอนนี้ โรงงานไฟฟ้าหกโรงไม่ต้องเดินเครื่องรับเงินแม่งทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือนโดยมาเก็บกับประชาชนแต่มึงก็ยังซื้อ ไฟเพิ่มอีก คำถามคือมึงซื้อมาหาพ่อมึงเหรอ ส่วน ดิส พี พี เอ หรือ ยู จี ที นั้นเข้าใจแตกต่างกันดีแตกต่างกันดีแต่ก็ขอเรียนว่า ดิส พี พี เอ นะครับแบบปัจจุบันมีปัญหาแบบเดียวกันเนื่องจากระบบวันนี้ในระบบไฟฟ้าของประเทศไทยคนที่จะลงทุน ดิส พี พี เอ ทำให้เพียงขายตรงแต่ยังต้องอาศัยนะขายส่งของกฟผ.เป็นหลักอยู่ ทำให้ไม่สะอาดจริงแต่โรงงานไหนที่ทำขอตั้งแล้วนะครับสามารถลงทุนเดินสายส่งได้เองก็ไม่มีปัญหาอะไรขัดข้องที่จะเป็น ดิส พี พี เอ จี้แก้ระเบียบที่ไม่เป็นธรรมกับประชาชนโดยด่วนณัฐพงศ์ก็ถามต่อว่าเป็นคำถามสุดท้ายนะครับว่าอยากยืนยันอีกครั้งโดยอ้างอิงจากประกาศที่ออกโดยกกพ.ตอนรับซื้อ ห้าพันสองร้อย เมกะวัตต์ข้อที่สามสิบเก้าเขียนชัดว่ากกพ.ขอสงวนสิทธิ์ในการยกเลิกโครงการก่อนที่จะลงนามสัญญาตอนนี้รัฐบาลมีอำนาจเต็มในการทบทวนหรือยกเลิกทั้งในส่วนของ ห้าพันสองร้อย เมกะวัตต์และ สามพันหกร้อย เมกะวัตต์ ฟังดีๆนะครับข้อสัญญาข้อที่สามสิบเก้าเขียนไว้ชัดว่ากกพ.ขอสงวนสิทธิ์ในการยกเลิกโครงการก่อนมีการลงนามในสัญญา นี่เป็นอำนาจของรัฐบาลเต็มแต่มันก็ยืนยันที่จะซื้อ ทั้งที่โรงไฟฟ้าหกโรงไม่ได้เดินเครื่อง แต่ประชาชนอย่างพวกเราต้องจ่ายเงินแต่มันก็พยายามที่จะซื้อไฟฟ้าอีก สามพันหกร้อย เมกะวัตต์ให้ได้ และที่ ห้าพันสองร้อย ยังไม่ครบมันก็จะเอาให้ได้คำถามคือมันทำเพื่อประชาชนหรือมันทำพวกตัวมันเอง สิ่งที่ตนเน้นย้ำคือนะถ้าดูรัฐบาลทุกยุคตอนจะออกกฎกติกาในการรับซื้อพลังงานต่างๆก็มีการเอื้อประโยชน์ให้กับกลุ่มทุนไม่มีโคงไม่มีใครเกรงใจกลัวที่จะทำผิดกฎหมายเลยแต่เมื่อมีการแก้ไขระเบียบกับมีการเกรงกลัวว่าจะเกิดการฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายต่อรัฐโดยเอกชนนี่คือความบิดเบี้ยวของระบบอย่างชัดเจน เราต้องการเจตจำนงทางการเมืองวันนี้รัฐมนตรีนายกรัฐมนตรีและรัฐบาลอยู่ในอำนาจเมื่อเห็นแล้วว่ากติกาในอดีตตั้งแต่สมัยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาบิดเบี้ยวไม่เป็นธรรมกับประชาชนอย่างไรวันนี้ท่านอยู่ในอำนาจประกาศระเบียบที่เอื้ออำนวยในการดำเนินการเหล่านี้ไม่มีข้ออ้างใดๆนะที่รัฐบาลจะได้ดำเนินการต่อผมอยากสนับสนุนให้เดินหน้า ต่อการแก้ไขเรื่องนี้ให้เร็วที่สุดนายณัฐพงศ์กล่าว คำถามคือในเมื่อมึงบอกมาจากรัฐบาลพลเอกประยุทธ์อย่างงู้นอย่างนี้รัฐบาลพลเอกประยุทธ์ทำไว้แล้วมารัฐบาลมึงทำไมไม่ปรับปรุงแก้ไขแล้วทำให้ดี ในเมื่อตอนนี้มึงเป็นรัฐบาล แสดงว่ามึงไม่ได้คิดถึงประชาชน มึงพวกเดียวกัน แล้วมึงจะอ้างรัฐบาลเดิม ทั้งที่พวกมึง นะก็เป็นรัฐบาลรัฐมนตรีอยู่ในรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา รัฐมนตรีพลังงานแจงไม่มีอำนาจล้วงลูกกกพ ในส่วนของพิรพันธ์ได้ตอบคำถามสุดท้ายว่าประกาศที่ณัฐพงศ์กล่าวถึงนั้นคือประกาศของกกพไม่ใช่ประกาศของกระทรวงพลังงานตนจึงไม่มีอำนาจแม้จะเห็นตรงกันแต่ว่ากกพระบุว่าต้องใช้อำนาจฟาร์มแต่ละข้อต้องมีเหตุผลที่รับได้และถูกต้องนะไม่โดนโต้แย้งทั้งหมดจึงอยู่ที่การตีความแล้วแต่ผู้มีอำนาจในส่วนของกกพแต่อะไรที่ตนแก้ไขได้ภายใต้อำนาจของตนก็จะทำอย่างเต็มที่ตนไม่มีกลุ่มทุนทำทุกอย่างเพื่อเป็นประโยชน์ของประเทศและประชาชนพยายามทำอยู่นะแต่อำนาจไม่ได้อยู่ที่ตนเพราะไม่ได้เป็นคนประมูลกำหนดกติกาไม่ได้เขียนและไม่ได้ตัดสินใจทุกเรื่องเพราะองค์กรที่รับผิดชอบโดยตรงคือกกพตนทำได้แค่เสนอแนะและหารือซึ่งตอนนี้ยังหารืออยู่และนะครับจะพยายามทำอย่างเต็มที่ต่อไป คำถามคือ มันบอกว่า มันเป็นรัฐมนตรีพลังงาน มันไม่มีอำนาจ มึงก็อย่าเป็นเลย เพราะฉะนั้น ไอ้กระทรวงพลังงาน ยุบแม่งทิ้งไปเถอะ เพราะอะไรครับรัฐมนตรีผู้ช่วยพนักงานในกระทรวงพลังงานมีไว้ทำหอกอะไรครับมีไว้ให้เปลืองงบประมาณทำไมครับในเมื่อมึงตัดสินอะไรไม่ได้มึงทำอะไรไม่ได้มึงก็โยนไปให้กกพมึงก็ให้กกพอย่างเดียวดิแล้วมึงจะมีกระทรวงพลังงานเอาไว้หอหอกอะไร ถามหน่อยเถอะครับ มึงเป็นรัฐมนตรีกระทรวงพลังงานแต่มึงบอกมึงไม่สามารถทำอะไรได้มึงไม่มีอำนาจทำอะไรได้แล้วมึงมาเป็นรัฐมนตรีพลังงานหาหอกอะไรมีกระทรวงพลังงานเอาไว้หาหอกอะไรถามหน่อย แม่งพูดแล้วโมโหเรื่องนี้ ประชาชนเนี่ยเดือดร้อนทุกหย่อมย่าอันเนี้ยคือประชาชนเดือดร้อนทุกคน ค่าไฟก็แพงขึ้นแทนที่วันนี้เฮ้ยการผลิตไฟที่ต้นทุนถูกแทนที่มึงจะไปสนับสนุนไปของรัฐมึงกลับไปเอาซื้อค่าไฟที่แพง เพื่อมาขายประชาชน มึงคือเอื้อประโยชน์ให้กับนายทุนกลุ่มทุนของพวกมึงเหรอ ถามเลยเถอะครับ พอถึงตอนนี้พอเขาออกมาพูดอย่างนี้มึงก็โยนว่ามึงไม่มีอำนาจ นะกกพมีอำนาจถ้ามึงไม่มีอำนาจมึงเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานมึงไม่มีอำนาจก็ยุบกระทรวงพลังงานไปไม่ต้องมีกระทรวงพลังงาน มีเอาไว้ทาหอกอะไรในเมื่อมันทำอะไรไม่ได้ ไม่มีอำนาจทำอะไรไม่ได้ แล้วมีเอาไว้ทำไมอะครับมีให้เกิดประโยชน์อะไรครับกระทรวงพลังงานแบบนี้ นะงบประมาณปีปีหนึ่งกระทรวงพลังงานขอไปเท่าไหร่เอาไปเท่าไหร่ได้ไปเท่าไหร่ แต่มึงบอกว่ามึงไม่มีอำนาจมึงทำอะไรไม่ได้ คำถามคือ จะมีกระทรวงพลังงานไว้หาพ่องเหรอ ใช่หรือเปล่า นี่คือข้อมูลที่ชัดนี่แหละครับผมถึงได้บอกว่าผมอยู่ประชาชนฝ่ายค้านและถ้าเกิดสิ่งที่พรรคประชาชนเอาข้อมูลมาเปิดเผยและเป็นประโยชน์ของประชาชนผมจะขยี้ตามแบบนี้ นะใครจะว่าผมเข้าข้างพรรคประชาชนหรือเข้าข้างอะไร ก็แล้วแต่ ช่างมึงกูไม่สนใจ แต่อันเนี้ยถามหน่อยเถอะครับว่าสิ่งที่พรรคประชาชนพูดเอามาเปิดเผยมันเป็นประโยชน์กับประชาชนไหม หรือว่าคุณอยากให้พวกมันหาแดกกับประชาชนอยู่อย่างนี้ ถ้าวันนี้พรรคประชาชนไม่ออกมาเปิดเผยไม่ออกมาตั้งคำถามไม่ออกมาพูดพวกเราจะรู้ไหม นี่คือสิ่งที่เปิดประโยชน์ สูงสุดเกิดประโยชน์ดีที่สุด เพราะทุกวันนี้เวลาที่มันลดราคาพลังงาน มันก็เอาอะไรครับมันก็เอางบประมาณไปอุด นะ ถามว่าวันนี้ลดราคาพลังงาน แต่พวกนายทุนต่างๆแม่งได้รับเงินเต็มๆได้รับเงินเหมือนเดิมได้รับกำไรเหมือนเดิม